โอ้ โอ้ เป็นตอคาไว้นะนี่ ตึ๊ดไหมคะ
ค่ะ
ตัดเองหรือตัดที่ร้าน
เออหนูตัดเล็บค่ะ เพราะเล็บมันเล็บเจลมันฉีก
มีตอคาอยู่นะคะ ขออนุญาต ปึ๊บ เป็นตอคาอยู่ อ๋อ มือพี่ล็อก นิ้วล็อก ขอโทษ กระดูกกระลั่นบัดนี้ โอ้ เล็บนะคะเนี่ย แข็งด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งสต็อปกล้องนะคะ อันนี้อีกนิดนึงนะคะ พี่ออนจะระวังให้อยู่ สะกิดขี้เล็บนิดหน่อย แต่ว่าเล็บที่มันค้ำคาทำให้น้องรู้สึกเจ็บนะมันออกหมดแล้ว นี่ค่ะ มันไปท่าไหน
นั่นแหละ
ตอนงัดนี่ไม่รู้ว่าท่าไหนนะ แข็งด้วยนะเนี่ย เมื่อกี้ใช่ไหมมี
ใช่ นั่นแหละ งัดลงข้างล่าง
มันเป็นแหลมๆด้วยนะนี่ ตรงเนี้ย อ่ะ